ชื่อในเรื่องการเป็นพ้นขึ้นจากความตายก็ไม่อยู่ในหัวใจของเขา ต่อให้เขาอธิษฐานรับพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ข้างในไม่เชื่อว่าพระองค์เป็นขึ้นจากความตาย รอดไหมครับ ฮะ รู้ไหมทำให้คนอธิษฐานตามคุณง่ายนิดเดียว พี่อยากถูกหวยไหม อธิษฐานตามสิ แล้วเดี๋ยวถูกหวย นำเขาอธิษฐานรับพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ถามว่าเขารอดไหม พี่อยากหายโรคไหม อธิษฐานตามนะ แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะรอด พี่ก็จะหายโรค เขาอธิษฐานรับพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เขารอดไหม ฮะ เขารอดไหม เขาไม่รอดนะ คุณบอกเขาคุณอยากรวยไหม ถ้าคุณอยากรวยอธิษฐานตามนะ แล้วคุณนำเขาอธิษฐานรับพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ถามว่าเขาอธิษฐานตามคุณทุกตัวอักษรเลย เขารอดไหม เขาไม่รอดนะ พระคัมภีร์กล่าวว่าอย่างไรครับ พระคัมภีร์บอกว่าคือว่าถ้าท่านจะรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจ คำว่าจิตใจในข้อนี้คือคำว่าหัวใจนะครับ คอเดีย ในภาษากรีก หมายถึงหัวใจ และหัวใจเมื่อพระคัมภีร์ใช้หมายถึงวิญญาณ ไม่ได้หมายถึงอวัยวะที่สูบฉีดโลหิตที่อยู่ภายในคุณนะครับ คุณจะเชื่อด้วยไต เชื่อด้วยกึ๋น เชื่อด้วยอะไร หรือหัวใจที่สูบ ไม่ ไม่เกี่ยวนะครับ หัวใจในที่นี้หมายถึงวิญญาณตัวตนที่แท้จริงของคุณ จริงๆ นอกจากแปลว่าหัวใจแล้วยังหมายถึงใจกลาง คุณมีต้นไม้ คุณมีท่อนซุง เวลาคุณผ่า มันมีใจกลาง นั่นคืออยู่ตรงกลาง สิ่งที่อยู่ตรงกลางคือสิ่งที่อยู่ที่ลึกที่สุด ถูกไหมครับ ท่อนไม้จุดกลางที่หลังจากที่คุณผ่าแล้ว ตรงใจกลางนั่นคือส่วนที่ลึกที่สุดของรอบด้าน ในชีวิตของคุณนะครับ ใจกลางคุณนั่นแหละ หรือที่เรียกว่าหัวใจนั่นแหละ คือส่วนตรงกลางส่วนที่ลึกที่สุดของคุณ เขาถึงได้เรียกว่าเป็นหัวใจนะครับ ไม่เหมือนกับอวัยวะนะ ซึ่งอยู่ถัดไปทางซ้ายของคุณนะครับ บางคนอาจจะไปทางขวา ซึ่งมีเล็กน้อย แต่ที่พระคัมภีร์ใช้เรียกวิญญาณของคุณว่าเป็นหัวใจ เพราะว่านั่นคืออยู่ตรงใจกลางชีวิตของคุณ อาเมน คุณต้องเชื่อข้างในลึกๆ ไม่ใช่เป็นการเชื่อด้วยอวัยวะ สูบฉีดโลหิต หรือเชื่อด้วยหัวสมองของคุณ แต่เป็นการเชื่อด้วยวิญญาณของคุณ และความเชื่อที่จะเชื่อในวิญญาณนั่นหมายถึง มันต้องเป็นมากกว่าการเห็นด้วยด้วยสมองของคุณ มันจะต้องเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกฝ่ายวิญญาณ เป็นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นความเชื่อที่มาจากพระเจ้า และเป็นการเชื่อว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตาย นั่นแหละท่านจะรอด เห็นเงื่อนไขหรือยังครับ น่าเสียดายนะครับ คนประกาศมากมายไม่ได้ประกาศการเป็นขึ้นจากความตาย คนอาจจะยกมือขึ้น คนอาจจะอธิษฐานตาม แต่ไม่ได้มีหลักประกันว่าเขารอดหรือไม่ คุณอาจจะไปดักถามคนที่ยกมือขึ้นและรับความรอดก็ได้ บอกว่าคุณเชื่อไหมพระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย ถ้าเกิดเขาบอกคุณบอกว่าเขาไม่เชื่อ ถามว่ารอดไหม ฮะ ไม่รอด เงื่อนไขคือไม่เพียงแต่รับด้วยปากว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น คุณต้องเชื่อลึกๆข้างในด้วย พระเจ้าต้องทำงานในส่วนลึกของคุณ จนข้างในของคุณเชื่ออย่างไม่มีข้อสงสัย และไม่ต้องการหลักฐานภายนอกมาพิสูจน์ว่าพระเยซูได้เป็นขึ้นจากความตายแล้ว คุณจะรู้ข้างในเอง และตรงนี้แหละที่ทำให้คุณเข้ามาหาพระเจ้า คุณอธิบายให้คนอื่นฟังไม่ได้ ฉันก็ไม่เห็นหรอกนะวันที่พระองค์โดนตรึง ฉันก็ไม่รู้หรอกนะพระองค์เป็นขึ้นจากความตาย แต่ฉันเชื่อข้างในตามพระวจนะของพระเจ้าว่าพระองค์เป็นขึ้นจากความตายแล้ว และฉันรับด้วยปากว่าพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า นี่แหละครับที่จะทำให้เรารอดได้ ดังนั้นท่ามกลางสิ่งที่เราประกาศสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการเป็นขึ้นจากความตายของพระคริสต์ และนั่นคือเงื่อนไขว่าคุณจะรอดหรือไม่รอด เอเมน และเพราะเหตุนี้คุณจะเห็นว่าเมื่อมีการประกาศในกิจการ ทุกครั้งที่มีการประกาศจะมีการประกาศเรื่องการเป็นขึ้นจากความตาย จำได้ไหมหลักธรรมเบื้องต้นแห่งคริสตศาสนาในฮีบรู หนึ่งในหลักธรรมเบื้องต้นนั้นก็คือการเป็นขึ้นจากความตาย เมื่อเปโตรประกาศในวันเพนเทคอสต์ สิ่งที่ท่านประกาศคุณไปอ่านดูดีๆ ศูนย์กลางคือการเป็นขึ้นจากความตายของพระคริสต์ ต่อมาเปโตรและยอห์นได้ไปประกาศอีกรอบหนึ่ง สิ่งที่ท่านทั้งสองประกาศก็คือพระนามของพระเยซูและการเป็นขึ้นจากความตาย ข่าวประเสริฐที่ไม่มีการเป็นขึ้นจากความตายไม่ใช่ข่าวประเสริฐที่แท้จริง เอเมน มีกี่ครั้งที่คุณทบทวนการประกาศของตัวคุณเอง ที่คุณกล่าวเรื่องการเป็นขึ้นจากความตาย มีกี่ครั้ง รู้ไหมว่าเมื่อคุณไม่ประกาศการเป็นขึ้นจากความตาย การเทศนาของคุณจะไม่มีฤทธิ์เดชใดๆทั้งสิ้น การเทศนาของคุณจะเข้าจะเป็นเพียงคำเกลี้ยกล่อมด้วยสติปัญญาของมนุษย์ คุณคงทำได้แบบนี้แหละ คุณว่ามีพระเจ้าไหม ทำไมว่าไม่มี จากนั้นคุณเริ่มใช้สมองของคุณจัดการกับสมองของเขา คุณอาจจะชนะเขาในการโต้โต้โต้เถียง แต่คุณไม่ชนะใจเขา เขาอาจจะเชื่อตามคุณก็ได้ในสมองของเขาเอง โอเค น่าจะมีพระเจ้า แต่ฉันไม่เอา เพราะข้างในลึกๆ ไม่มีความเชื่อ การชนะการโต้เถียงทำให้คุณแพ้ฝ่ายวิญญาณ เอเมน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณจะต้องประกาศการเป็นขึ้น แล้วนั่นคือฤทธิเดช แล้วคุณจะเห็นว่าเมื่อเขาประกาศการเป็นขึ้นแล้วมีคนรับเชื่อจำนวนนับพัน ครั้งต่อมาก็เช่นเดียวกันนะครับ ในกิจการบทที่สี่ข้อที่หนึ่งและข้อที่สอง อยากให้เปิดไปดูด้วยกันนะครับ ไปดูว่าระดับอัครทูตพอประกาศแล้วมีคนเชื่อเป็นพันๆ อะไรคือสิ่งที่เขาประกาศ ทำไมเขามีฤทธิเดชขนาดที่คนจำนวนมากฟังแล้วเกิดความเชื่อได้ขนาดนี้ มีคนเคยบอกผมนะครับ ถ้าอยากประกาศเนี่ย อย่าไปพูดเรื่องของเลือด อย่าไปพูดถึงเรื่องของความตาย อย่าไปพูดเรื่องการเป็นขึ้นจากความตาย เวลาเราประกาศเนี่ย เราก็ต้องโน้มน้าวจิตใจเขา ผมไม่สนนะ ผมไปที่หนึ่ง มีคนเคยห้ามผมไว้ก่อน อย่าไปพูดตรงมากเกินไป ผมไปถึงผมกล่าวเลยว่าพระคริสต์ตาย พระองค์ถูกฝังไว้ และพระองค์เป็นขึ้นจากความตาย ใครก็ตามที่เชื่อที่ผมพูดแบบนี้ก็จะรอดได้ ถ้าฟังโดยด้วยสติปัญญาแล้วเนี่ย มันไม่มีการโน้มน้าวจิตใจอะไรกันเลยใช่ไหมครับ ไม่น่าจะมีคนรับเชื่อนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ที่นั้นมีคนเข้าไปประกาศอยู่เรื่อยๆ แล้วโน้มน้าวจิตใจกัน แล้วมีคนเชื่อแค่หยิบมือเท่านั้นเอง แต่ผมไปด้วยข่าว ผมไปอย่างที่เปาโลได้กล่าวเอาไว้นะครับ ผมเลียนแบบท่าน ท่านกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ได้มาหาพวกท่านด้วยคำที่เกลี้ยกล่อมด้วยสติปัญญา แต่ข้าพเจ้ามาด้วยการสำแดงของฤทธิเดชของพระวิญญาณของพระเจ้า ผมได้ไปที่นั่นแล้วลบคำสบประมาทเอาไว้ ผมกล่าวตรงๆพระเยซูตายเป็นขึ้นจากความตาย วันนั้นคนออกมาต้อนรับพระเยซู อย่างล้นหลามอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันอาจจะไม่ทำงานในสมองเท่าไหร่นัก แต่พระวิญญาณของพระเจ้าทำงานในหัวใจของคนที่ฟัง คุณต้องเลือกแล้วเวลาประกาศคุณจะให้พระวิญญาณทำงานในใจของคนที่ฟัง หรือคุณจะใช้สมองคุณทำงานในสมองของเขาเอง แล้วมันขุดยากนะ ถ้าเกิดคุณใช้พลังจิตของคุณจัดการกับจิตของเขาอะ คุณต้องโทรตามตามตามเมื่อไหร่จะมาโบสถ์ แล้วเขาก็จะมีข้ออ้างมากมาย เพราะมันยังไม่ลงไปในใจของเขา ข้างในใจของเขาไม่มีพระเจ้าอยู่ข้างใน เขาอาจจะอธิษฐานตามคุณ เพื่อที่ว่าจะลดเขาเรียกว่า จะได้ปัดปัดเรื่องให้พ้นไป เออ คุณจะได้กลับบ้านไป คุณได้ตามที่ต้องการแล้ว แต่ข้างในเขาไม่มีอะไรครับ ถ้าจะให้พระวิญญาณของพระเจ้าทำงานร่วมกับการประกาศของคุณ คุณต้องประกาศพระวจนะของพระเจ้า และนี่คือสิ่งที่เปโตรและยอห์นประกาศนะครับ ในข้อที่หนึ่งขณะที่เปโตรกับยอห์นกำลังกล่าวแก่คนทั้งปวงอยู่ ท่านกล่าวอะไรเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ ปุโรหิตทั้งหลายกับนายทหารรักษาพระวิหารและพวกซาดูสีมาหา ด้วยเขางุ่นง่านใจเพราะท่านทั้งสองได้สั่งสอนและประกาศแก่คนทั้งหลาย เขาประกาศอย่างไรจนทำให้คนพวกนี้งุ่นง่านใจ ขอบคุณที่แย่งกันตอบนะ ถึงเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตาย โดยอ้างการคืนพระชนของพระเยซู ไม่มีแม้แต่ตอนเดียวที่สาวกออกไปประกาศโดยไม่กล่าวการเป็นขึ้นจากความตาย แล้วคุณ